ผม BRAND'S Summer Camp รุ่น สิบสอง
ดิฉัน BRAND'S Summer Camp รุ่น สิบหก
ผม BRAND'S Summer Camp รุ่น ห้า
มาเตรียมพลังสมองให้พร้อมโค้งสุดท้ายก่อนสอบ
สรุปเนื้อหาเข้มข้น พร้อมเทคนิคจำแม่น คิดเร็ว จากยอดติวเตอร์ทุกวิชาตลอดเดือนกันยายนนี้ ทุกภาคทั่วประเทศ และเพิ่มพลังสมองให้แน่นขึ้น กับโครงการ BRAND'S Summer Camp ออนไลน์ คลิกเลย
ซุปไก่สกัดกับผลงานวิจัยที่หลายคนยังไม่รู้ ด้วยผลการวิจัยด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพหลายฉบับ เช่น ผลของซุปไก่สกัดต่อการฟื้นตัวจากความเหนื่อยล้าเนื่องจากสมองทำงานหนัก ผลของการดื่มซุปไก่สกัดที่มีต่อภาวะเครียดและการเรียนรู้จดจำ และซุปไก่สกัดยังมีอีกหลายงานวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการในประเทศต่างๆ
ใกล้สอบยกนี้
เราสองคนมีเคล็ดลับมาฝาก
ยกมือถามถ้าไม่เข้าใจ
อาจารย์ครับ ยกหนังสือขึ้นอ่าน การสั่งเคราะห์ด้วยสาย
และยกสุดท้าย
ยกแบรนด์ขึ้นดื่ม ยกนี้ดื่มแบรนด์ทุกวันนะครับ
ยกนี้ดื่มแบรนด์ทุกวันนะครับ
ดังนั้นบางคนที่เคยบอกว่า แพทหนึ่งยากทำไม่ทัน จริงๆไม่ใช่ทำไม่ทันครับเพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันมีวิธีที่สั้นกว่านะครับแล้วก็ concept บางทีแบบจริงๆแล้วพี่ไม่ได้บอกว่าอยากให้เราจับหลัก concept สั้นๆนะ คณิตศาสตร์ไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นทางสั้นแล้วดีที่สุด คณิตศาสตร์คือการแก้ปัญหาเป็นระบบที่ดีที่สุด เน้นที่กระบวนการมากกว่าคำตอบนะครับพี่อยากให้เราเน้นที่กระบวนการ แต่อย่างข้อนี้ถ้าเราเน้นกระบวนการดีๆเนี่ยกระบวนการมันจะง่ายขึ้นเยอะนะครับ ให้เรารู้ตรงนี้ไว้นะข้อนี้ตอบห้านะครับ เสร็จแล้วแนวที่ถัดมาครับตอนนี้ได้ครบแผน A แล้ว ถ้าใครมั่นใจว่าแผน A work ลุยตามนี้เลยครับแผน A เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แน่นอนนะครับ แต่พี่ก็อยากบอกว่าอย่าชะล่าใจเลย เพราะฟังก์ชันตรีโกณอ่ะโหดทุกปี ไม่รู้ทำไมจะออกให้โหดทุกปีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เลยคิดว่าแผน B เนี่ยเป็นแผนสำรองนะครับ มาดูในส่วนของแผน B นะ แผน B เรามาดูบทแนวถัดมานะครับ ก็คือ แนวถัดมาคือแนวนี้ แนวที่สิบครับ โอเค ก็คือ Matrix แนวที่ สิบ ครับ Matrix จดตามนี้เลยครับ มีเรื่องของการหา det มีเรื่องของการหาค่า inverse แล้วก็สมบัติของ det นะสามแนวนี้หลักๆนะครับสมสามแนวนี้หลักๆ ให้เราจดงี้ครับว่า สมมติว่าให้ A คือโดยธรรมชาติของข้อสอบเนี่ยข้อสอบเมทริกซ์เนี่ยคิดอย่างนี้นะ น้องคนบอกว่าพี่ แล้วมันจะออกมิติเท่าไหร่สองคูณสอง สามคูณสามหรือเท่าไหร่ โดยธรรมชาติเนี่ยถ้าข้อสอบจะออกวัดผลจริงๆอ่ะเขาจะออกสองคูณสอง เพราะการออกสามคูณสาม สี่คูณสี่เนี่ยมันเป็นเน้นการบวกลบคูณหารเลข ซึ่งข้อสอบแข่งขันมักจะไม่ค่อยเน้นนะครับฉะนั้นพี่คิดว่าเราเน้นที่สองคูณสองเป็นตัวหลักนะสมมติว่าพี่ให้ A เมทริกซ์ A เป็นเมทริกซ์ A B C แล้วก็ D เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ครับว่าจากเมทริกซ์ A เนี่ยสามารถหาค่า det A ได้ จะเท่ากับอะไรครับ จะเท่ากับ จะเท่ากับ ใครรู้บ้างอ่ายกมือเลย พี่ทีมงานครับ เห็นไหมพี่ใช้จังหวะชะล่าใจ ใครรู้ยกมือ ง่ายมากข้อนี้ det A ครับ เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเป็นเมทริกซ์ A เท่ากับ A B C D det A ยกมือ อ่า พี่ทีมงานครับ พี่ทีมงาน ได้เลยครับ พี่ทีมงานเห็นคนไหนก่อนครับ ผมเพื่อความเป็นธรรมครับ น้องอะไรครับ
ฮัลโหลน้องนันค่ะ
น้องนันอ่าน้องนันโรงเรียนไหนครับ
ช่องฟ้าซินเซิงค่ะ
ท้องท้องฟ้า
ช่องฟ้าซินเซิง
ท้องฟ้า จนเจอเหรอ เลยนะ ท้องฟ้าเลยนะคะ
ช่องฟ้าค่ะชอช้าง
อ๋อโรงเรียนท้องฟ้า
ช่องค่ะ
เอาแล้ว
ชอช้างอะค่ะ
ช่อง อ๋อ ช่อง
ช่องฟ้าซินเซิง
ช่องฟ้าใช่ไหมครับ แล้วก็
ซินเซิงวานิชบำรุงค่ะ
โอเค ช่องฟ้าแล้วก็เป็นปยานน้อยดีกว่า โอเคครับ น้องนันครับ โรงเรียนช่องฟ้าปยานน้อยของเรา อ่า det A เท่ากับเท่าไหร่ครับ
เอ ดี ลบ ซี บี ค่ะ
อ่า จับหลักไงครับ จับหลักไง คูณลงป่ะ
ค่ะ คูณลงลบคูณขึ้น
เป็นบวกเนาะ แล้วก็คูณขึ้นเป็น
ลบ
ลบจะได้ A D
ลบซี
ลบ
บี
B C เยี่ยมมากครับ โอเค อ่า ให้รางวัลน้องนันครับตบมือน้องนันด้วยนะครับ อ่ะ ได้ det A แล้วตอนนี้เราได้ det A แล้ว มาดูหา A inverse ครับ A inverse เท่ากับเท่าไหร่ A inverse เท่ากับหนึ่งส่วน det A ก็คือหนึ่งส่วน A D ลบ B C adjoint A อย่างที่บอก ถ้า adjoint A อ่ะ มันมีวิธีการหาเยอะมากเลยนะ การจะหา adjoint A เนี่ย พี่จะเล่าเป็น scenario นะครับ เริ่มต้นจะหา minor ก่อน หลังจาก minor เสร็จปุ๊บต้องมาหา cofactor cofactor เสร็จปุ๊บมา transpose cofactor เสร็จแล้วทำไงครับ เสร็จแล้วก็ถึงจะได้ค่า adjoint A ใช่ป่ะแต่สำหรับมิติสองคูณสองเนี่ย เราสามารถ ใส่ไปได้เลยครับเพราะมันจำง่ายมาก นะมันจำง่ายมาก มันเป็นหนึ่งส่วน A D ลบ B C ส่วน adjoint A ของมิติสอง สองแค่อะไรครับเดิมมันเป็น A B C D ให้สลับว่าทำไมพี่ถึงเติมลบทำไมถึงเติมลบ B กับ C ครับ ก็เพราะว่า B กับ C มันอยู่ในแนวที่เป็นลบนี่ไงเห็นปะ มันเกี่ยวเนื่องกันพอดีจำง่ายๆคูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบเออใช่ D กับ A ทำไมต้องบางคนบอกพี่ผมจำได้มันจะมีมันจะมีเส้นแทงหนึ่งอ่ะมันกลับตัวเลขกันแล้วมีเส้นแทงหนึ่งอ่ะมันใส่ลบเข้าไปก็ดูง่ายว่าเส้นแทงไหนที่มันเป็นลบในตอนการหาค่าเดตอ่ะตัวนั้นแหละใส่ลบเข้าไปข้างหน้า ส่วนในช่องไหนที่ไม่ใช่ก็แค่กลับตัวเลขกันเฉยๆโอเคป่ะนะครับฉะนี้ได้เลยถูกไหมได้ A inverse เลยส่วนสมบัติของเดต ตัวที่ใช้บ่อยที่สุด และมักจะใช้ก็คือ กรณีที่มีค่าเดตแล้วมีค่าคงที่คูณกับเมทริก A ค่า det เนี่ยบางคนสงสัยว่าเอ๊ะพี่ det ผมไม่เคยบางครั้งผมงงพี่มันเขียนอย่างเงี้ยมันคือตัวเดียวกันหรือเปล่า มันคือตัวเดียวกันการหาค่า det เนี่ยเปลี่ยนจากคำว่า det เป็น absolute เนี่ยคือตัวเดียวกัน นะแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้คิดเหมือน absolute บางคนพอคิดแบบ absolute ปุ๊บจบเลยก็คือจะได้ว่าเท่ากับ absolute k คูณกับ absolute a จบเลยนะครับสมบัติของ det บอกว่าไม่ใช่สมบัติของ det คือถ้าจะเอาค่า k ดึงออกมาดึงได้ครับแต่ต้องอย่าลืม k ยกกำลัง n แล้วค่อยเป็น det a ดึงค่า k ได้ครับแต่ต้องอย่าลืมยกกำลัง n n ในที่นี้คืออะไรครับคือมิติ ถ้าเป็นมิติสองคูณสองก็คือ n เป็นสองถ้าเป็นมิติสามคูณสามก็คือ n เป็นสามเช่น det ของ สาม ไอ ครับ ถ้า det ของ สาม ไอ เราบอกเราดึงสามมาได้ก็จะเป็นสามแต่ต้องบอกก่อนว่าเมทริก I เนี่ยเป็นสองคูณสองนะสมมติว่ากรณีนี้ให้เมทริก I เนี่ย ให้เมทริก I นะครับ พี่เขียนตัวนี้เลยอ่ะเป็นสองคูณสอง นั่น รู้สึกว่าจะมีสิ่งลี้ลับเข้ามา ปุ๊บโอเค สองคูณสอง สะกดเอาไว้ นะครับ เมทริกสองคูณสองเพราะฉะนั้นถ้าพี่ดึงสามออกมา พี่ดึงสามออกมาเนี่ยพี่ก็ต้องสามยกกำลัง n n ในที่นี้ก็คือสองนั่นเองเพราะเป็นมิติสองคูณสองแล้วค่อยเป็น det i ซึ่ง det i เนี่ยเมทริก i มันเป็นเมทริกเอกลักษณ์ก็คือเป็นหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งซึ่ง det i มันมีค่าเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นคำตอบ det สาม i จะเท่ากับสามกำลังสองก็คือเก้า อย่างเงี้ยเนี่ยสมบัติของ det ที่มักจะใช้นะครับเนี่ยอย่างน้อยสุดต้องรู้ตัวนี้เลย นะครับ อันนี้คือเมทริกนะที่ต้องรู้ส่วนอีกอันหนึ่งที่อยากให้เพิ่มเข้าไปครับ ซึ่งเป็นส่วนที่ยะที่ง่ายอยู่แล้วแต่ว่าพี่ตอนแรกไม่เขียนลงไปเพราะคิดว่ามันง่ายแต่ว่ากลัวว่าเดี๋ยวเราคิดว่าเอ๊ะมันจะไม่ออกหรือเปล่าคือการบวก ลบ แล้วก็คูณเมทริกซ์ อันนี้เป็นเบสิกที่ต้องรู้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ พี่ค่อนข้างมั่นใจว่าเราทำได้อยู่แล้วนะ อ่ะส่วนตัวข้อสอบที่ฝากให้ไปดู มีข้อสอบเก่ากับข้อสอบเก่ง ข้อสอบเก่ากับข้อสอบเก่ง นั่น โอเคเดี๋ยวพี่เปลี่ยนตำแหน่งโอเค อ่ะตรงนี้นะครับ ข้อสอบเก่า กับข้อสอบเก่ง มันอยู่ใกล้กันไม่ได้มันอยู่ใกล้แล้วมันตีกัน ข้อสอบเก่าคือข้อยี่สิบเก้ากับข้อยี่สิบแปด ส่วนข้อสอบเก่งคือข้อสิบสองครับ ข้อข้อสอบเก่าให้ไปดูนะข้อยี่สิบเก้ากับข้อยี่สิบแปดส่วนข้อสอบเก่งให้ดูข้อที่สิบสอง หนึ่ง สองนะครับ อ่ะ ข้อที่อยากมาดูด้วยกันมาดูข้อที่ยี่สิบเก้าครับ ดูข้อยี่สิบเก้า ให้เราดูเลยครับข้อยี่สิบเก้าคิดยังไง โอเคนะครับ อ่ะ โอเคข้อนี้ครับ อ่านโจทย์ทำเลย ชึบ โอเค โจทย์ให้มาว่า กำหนด x เป็นจำนวนเต็ม และ เมตริก A อ๋อโจทย์ให้เมตริก A มา โจทย์ให้เมตริก A มาเท่ากับ สอง x x หนึ่ง แล้วก็ x มีค่า det a เท่ากับสามโหข้อนี้เขียนได้เลยนะเขียนบรรทัดแรกพี่รีบทำเลยเพราะอะไรครับเพราะเขาบอก det a เรารู้อยู่แล้วว่า det a เนี่ยมันคูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบแทงใช่ป่ะฉะนั้นคูณลงเป็นบวก สอง x คูณ x ได้ สอง x กำลังสองคูณขึ้นเป็นลบก็คือลบกับ x จะมีค่าเท่ากับสามนั่นเอง อันแรกก็ได้มาแล้วครับ แล้วจากตรงนี้สมการตรงนี้แก้สมการหาค่า x สบายมาก พี่ไม่แสดงให้ดูเพราะถือว่าง่าย สอง x กำลังสองลบ x เท่ากับสามย้ายสามมาลบแยกสองตัวประกอบแยกสองเล็บนะครับจะได้ค่า x มาจะเท่ากับลบสามส่วนสองเอ้ยสามส่วนสองตัวที จะได้ x เท่ากับสามส่วนสอง แล้วก็ลบหนึ่ง แต่เนื่องจากว่าโจทย์กำหนดมาว่าอะไรครับอ่านโจทย์ x เป็นจำนวนเต็มเพราะฉะนั้นพอเป็นจำนวนเต็มสามส่วนสองเลยใช้ไม่ได้ใช้ได้แค่ลบหนึ่งบรรทัดแรกออกไปแล้วครับ ได้ได้ออกมาว่า x เท่าลบหนึ่งพอพี่ได้ x เท่าลบหนึ่งพี่เลยได้กลับมาว่าเมตริก A ก็คือเป็นเมตริกอะไรครับแทน x ด้วยหนึ่งเข้าไปกลายเป็นสอง ได้แทน x ด้วยลบหนึ่งกลายเป็นลบสอง ลบหนึ่ง หนึ่งแล้วก็ลบหนึ่งแทน x ด้วยลบหนึ่งเข้าไปนะครับสองคูณลบหนึ่งได้ลบสองลบหนึ่งลบหนึ่งแล้วก็หนึ่ง ตอนนี้พี่ได้ไปแล้วครับ บรรทัดแรก โอเคไหมบรรทัดสองครับบอกว่าถ้า B เป็นเมทริกซ์สองคูณสอง และ บี เอ บวกกับ บี เอ inverse เท่ากับ สอง ไอ โดย I เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์สองคูณสองแล้วถาม det B ครับ โจทย์ส่วนมากถามอย่างนี้แหละ พอพี่ได้ det A ละ โจทย์ให้มาว่า บี เอ บวกกับ บี เอ inverse จะเท่ากับ สอง ไอ แล้วโจทย์ถามหาค่า det B เท่ากับเท่าไหร่ เนี่ย แค่นี้เองครับ โจทย์ข้อนี้ เห็นป่ะ ข้อนี้หวานเลยนะ นะ อย่างนี้ต้องทำเลยนะครับ พอได้อย่างนี้เสร็จ สิ่งแรกที่ต้องรู้ก็คือคุณสมบัติของเมทริกซ์ สิ่งที่เราต้องรู้คือเมทริกซ์เนี่ยมันสามารถกระจายได้ ดึงตัวร่วมได้ แต่มีข้อแม้ครับ เมทริกซ์เนี่ยมีข้อแม้คือไม่มีกฎการสลับที่ เอ บี จะไม่เท่ากับ บี เอ เสมอไป ยกเว้น ยกเว้นอะไรครับ อ่า ยกเว้นอะไรครับ พี่บอกแล้วเมทริกซ์ไม่มีการสลับที่ ยกเว้นเมทริกซ์อะไรที่สลับที่ได้ ยกมือเลย มีเปล่า มีไหม มีด้วยเหรอพี่สลับที่ได้ อ่ายกมืออ่ามีน้องคนนี้ครับ ทีมงาน พี่ทีมงาน ด้านหน้าป่ะครับ อ่าตรงไหนครับ เมทริกซ์อะไรครับที่สลับที่ได้ ชื่อน้อง อ่าลุกขึ้นยืนหนะครับเปิดด้วยนะอ่าน้องอะไรคะ
วิค่ะ
น้องวิ
ค่ะ
โอเคค่อยอย่างชั่ว โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนเถินวิทยาค่ะ
เอาละเริ่มมีปัญหาละ อีกอีกรอบค่ะ
เถินวิทยาค่ะ
รู้แต่วิทยา เผินใช่ไหมคะ
ค่ะ
เผินนะเผิน
เถินค่ะ
เถิน แต่ว่าอ๋อไม่เป็นไร เป็นศัพท์พื้นเมืองปะคะ ไม่ใช่
ประมาณนั้นค่ะ
ประมาณนั้น โอเคค่ะ อ่ะ น้องวิกินิตพี่ถามว่าเมเมทริกเนี่ยไม่มีกฎการสลับที่ แล้วเมทริกอะไรที่มีการสลับที่ได้ครับ
เมตริกซ์ศูนย์ค่ะ
เมทริกศูนย์อ่าเมทริกศูนย์อ่าถือว่าได้ ถือว่าได้ โอเค ให้ให้น้องด้วยตบมือให้น้องน้องวีด้วยนะครับ แต่ยังมีอีก ยังมีอีก พี่เชื่อว่าบางคนจะไม่ได้ตอบเมทริกศูนย์อย่างเดียว มีไหมมีเมทริกอื่นอีกไหม นอกจากเมทริกศูนย์ใช่ศูนย์เมทริกศูนย์คูณเมทริก A ก็เท่ากับเมทริก A คูณเมทริกศูนย์เออจริง สลับที่ได้ มีเมทริกอื่นอีกป่ะที่สลับที่ได้ อ่าด้านหน้าครับ ด้านหน้า ด้านหน้า ด้านหน้าครับ ยกมืออยู่ มีเมทริกอะไรครับที่สลับที่ได้อ่ายกมือเลย สูงๆเลยครับ อ่าไปด้านด้านนู้นด้วยอ่าด้านนู้นครับอ่าน้องอะไรครับ คนไหนเอ่ย อ๋อรูปหล่อของเรา
ลุกเลยเหรอ แม่ติกเอกลักษณ์ครับ
เมทริกเอกลักษณ์น้องอะไรครับน้องอะไรครับชื่ออะไรครับ
เบนซ์ครับ
อีกรอบครับ
เบนซ์
น้องเบนซ์โรงเรียน
วิชัยครับ อ้าว
โรงเรียนอะไรครับวิชัย
วิชัยวิทยา
วิชัยวิทยา ใช่ไหมครับพี่พูดถูกใช่ป่ะ
ครับ ครับ
โอเคอ่าเมทริกเอกลักษณ์ถูกต้องนะครับอ่าตบมือให้น้องเบนซ์นะครับโอเค เมทริกเอกลักษณ์สลับที่ได้เหมือนกันใช่ป่ะ A คูณเมทริก I กับ I คูณเมทริก A ยังมีอีกเมทริกหนึ่งครับที่สลับที่ได้ อีกเมทริกหนึ่งครับมีไหม เอามีอีกเหรอพี่ ยังไม่หมดอีกเหรอเมทริกสลับที่ได้ ต้องมีสามอันนี้เมทริกศูนย์เมทริก I แล้วก็เมทริก มีไหม อ่าด้านหลังสุดครับด้านหลังสุดด้านหลังสุด เห็นด้านหลังสุดอยู่ เมทริกอะไรสลับที่ได้ ด้านหลังสุดอ่ายกมือสูงๆเลยครับพี่ทีมงานจะได้เห็นนะครับอ่ายกมือด้านหลังสุดเลยครับอ่ายกมือ นะพวกนี้เราต้องรู้นะต้องแม่นๆนะครับนิยามพวกนี้ อ่าเมทริกอะไรครับที่สลับที่ได้คะน้อง
น้องเปรี้ยวค่ะ
เอาแล้ว อีกรอบได้ไหมคะ
น้องเปรี้ยวค่ะ
น้องเปรี้ยวโอเคน้อง
ค่ะ
คือพี่พูดไม่เหมือนไงคือเวลาน้องพูดน้องน้องเปรี้ยวค่ะ โอเคน้องเปรี้ยวอ่ะโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนธีรการบ้านโฮ่งค่ะ
บ้าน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 โฮงโอเค ถือว่าเข้าใจกัน โอเคน้องเปรี้ยวครับมีเมทริกอะไรที่สลับที่ได้อีก
การเท่ากันของเมทริกซ์ค่ะ
การเท่ากันของเมทริก สลับที่นะสลับที่ เมทริกอะไรที่คูณกันและสลับที่กันได้สลับที่การคูณ เมทริกอะไรคะสลับที่การคูณนะ in อะไร in อะไรอ่ะพี่ in อะไร inverse อ่าอ่านะให้น้องเปรี้ยวให้น้องเปรี้ยวตบมือน้องเปรี้ยวด้วยนะครับสลับความกล้าหาญนะครับโอเคเมทริก inverse A กับ A inverse กับ A inverse กับ A เนี่ยสลับที่ได้สามอันนี้แม่นๆนะยกเว้นนอกจากสามนี้แล้วไม่มีนะครับนะสลับที่ไม่ได้คราวนี้เรามากลับที่โจทย์เราโจทย์อันเนี้ย บี เอ คูณ บี เอ inverse เนี่ยเราเห็นตัว B ครับ คือมันถึงแม้ว่าจะสลับที่ไม่ได้แต่การกระจายทำได้เหมือนเดิมแต่เวลาเรากระจายเนื่องจากมันสลับที่ไม่ได้อย่าลืมว่ามันเข้าด้านไหนต้องออกด้านนั้นตอนนี้ B ทั้งคู่เนี่ยมันดึงตัวร่วมได้เพราะว่า B มันอยู่ตัวหน้าเหมือนกัน ถ้าข้อนี้เปลี่ยนนะครับเป็น บี เอ บวกกับ A inverse คูณ B เนี่ย ดึง B ไม่ได้นะอยู่ดีไปดึง B ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันสลับที่ไม่ได้อันนี้มันอยู่ด้านหน้าเนี่ยพี่ดึง B ออกมาก็จะเหลือข้างใน A บวกกับ A inverse ก็จะเท่ากับ สอง ไอ โอเคนะ เสร็จแล้วโจทย์ต้องการหาอะไรครับ โจทย์ต้องการหา det b เพราะฉะนั้นถ้าต้องการหา det b พี่บอกว่าถ้า b คูณ a คูณกับ a บวก a inverse เท่ากับ สอง ไอ เนี่ย พี่ใส่ det เข้าไปทั้งอันเลยครับ เป็น det ของ a บวก a inverse จะเท่ากับ det ของ สอง ไอ det ตัวเนี้ยมันสามารถกระจายเป็น det b ได้ แล้วก็กระจายเป็น det a บวก a inverse ได้ จะเท่ากับ det ของ สอง ไอ ซึ่งเราคิดในใจได้เลย det ของ สอง ไอ เราดึง สอง มาข้างนอกได้จำได้ไหม det ของ เค เอ อ่ะสองดึงมาได้แต่ต้องเป็น สอง ยกกำลัง n n ในที่นี้คือมิติสองคูณสองก็เป็น สองกำลังสอง แล้วก็เหลือ det i ซึ่ง det i คือ หนึ่ง นั่นเอง ก็คือมีค่าเท่ากับ สี่ ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราจะหาค่า det b ได้ไหมหาได้แล้วครับ เพราะอะไร เพราะโจทย์เนี่ยเขาให้เรามาหมดแล้วครับ โจทย์ให้อะไรครับ โจทย์ให้เมทริก A มาแล้ว การหาเมทริก A เราก็ไปหาเมทริก A inverse ได้จากที่พี่บอกสูตรเราไปแล้วใช่ป่ะ A inverse ก็คือ หนึ่งส่วน det A แล้วก็อะไรครับ กลับใช่ไหมกลับตัวเลขแล้วก็มีใส่ลบเข้าไป A กับ A inverse หาบวกได้ แล้วก็ทำไมครับ หาค่า det ได้ พอหาค่า det ได้ย้ายไปหารครับคำตอบก็จะได้ det b แล้วครับโอเคไหมไปทำต่อเองเลยนะ พี่ไม่ทำนะ เพราะถือว่าง่ายแล้วครับ การหา A บวก A inverse ทำได้อยู่แล้ว แล้วก็หาค่า det แล้วย้ายไปหารคำตอบจะได้ det b ออกมาเท่ากับ สิบสอง ส่วน สิบสาม นะ แล้วก็จะตอบข้อสามนะครับ ไปตอบข้อสามนะในหนังสือเรานะครับ ข้อนี้ตอบข้อสามโอเคนะ อ่า ถัดมาครับ อีกเรื่องหนึ่งครับ เกือบจะหมดเวลาแล้วเนาะ อีกเรื่องหนึ่งครับ อีกเรื่องหนึ่งในแผน B ที่เราบอกว่าถ้ากรณีที่ฟังก์ชันตรีโกณเราจะทิ้ง เราต้องสองบทมาแลกเปลี่ยนก็คือบทเมทริกซ์กับอีกบทหนึ่งก็คือบทเรื่องของเวกเตอร์ เวกเตอร์เนี่ยจะบอกว่าเป็นบทที่ง่ายมากๆบทหนึ่งเหมือนกันนะครับนะมาดูนะบทเวกเตอร์ทำไงโอเคนะครับ มาดูบทเวกเตอร์นะ บทเวกเตอร์ครับ มาดูหน้าถัดมาอ่านี่ครับที่ออกจดเลยบทเวกเตอร์สามแนวหลักๆครับ คือ dot vector เวกเตอร์ตั้งฉากกัน dot กันแล้วจะเท่ากับศูนย์แล้วก็ขนาดของเวกเตอร์ u บวกหรือลบกับเวกเตอร์ v กำลังสองจะเท่ากับกำลังสองของเวกเตอร์ u บวกหรือลบ สอง u v แล้วก็บวกกับขนาดของเวกเตอร์ v กำลังสองวิธีจับหลักง่ายๆครับ ทีละอันอย่างนี้เลย จด dot dot vector คือ u dot กับ v ครับ จะมีค่าเท่ากับ absolute u absolute v แล้ว cos theta theta คือมุมที่ทำกันระหว่างเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v นะนี้ต้องรู้เลยนะ แล้วจริงๆแล้วถ้าเราได้ข้อที่หนึ่งนี้แล้วนะครับ การที่เขาบอกเวกเตอร์ตั้งฉากกัน การที่ตั้งฉากกันก็คือมุมองศาทำกี่องศาครับ เก้าสิบ เก้าสิบ cos เก้าสิบ มันมีค่าเท่ากับ ศูนย์ พอเป็นศูนย์ปุ๊บมันก็เลยชัดเจน อ๋อใช่ อันนี้ก็คือเลยทำให้เราได้รู้ว่าถ้ามันทำมุมตั้งฉากกันนะครับ ถ้าทำมุมตั้งฉากกัน แล้วจะได้ว่า u v เนี่ยจะเท่ากับศูนย์ นะครับ u v จะเท่ากับศูนย์ นะส่วนอันหลังเนี่ยอันหลังเนี่ยอันนี้มันคืออะไรครับมันคือกำลังสองสมบูรณ์เนี่ยเขียนง่ายๆ มันคือกำลังสองสมบูรณ์นั่นเอง หน้าบวกหลังกำลังสองอ่ะก็หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองถ้าลบก็ลบสองหน้าหลังเพียงแต่ตรงหน้าหลังอ่ะอย่าลืมมันเป็น u v นั่นเอง นะครับนะตรงกลางนะ นะครับอันนี้คือตัวหลักๆของเวกเตอร์นะครับ ข้อสอบที่อยากให้กลับไปดูนะครับก็จะมีข้อสอบเก่า กับข้อสอบเก่ง ข้อสอบเก่าเนี่ยก็คือข้อห้าสิบ ข้อสี่สิบแปด แล้วก็ข้อสี่สิบเก้า นะครับส่วนข้อสอบเก่งคือข้อสามสิบหก นะข้อสอบเก่งข้อสามสิบหก นะครับ สักข้อหนึ่งนะเวกเตอร์ไหนๆเราจะเอามาแทน ฟังก์ชันตรีโกณใช่ไหมพี่แนะนำให้เราลองมาดูด้วยกันข้อห้าสิบครับ อ่าไปดูกันข้อห้าสิบ เปิดหนังสือเลยดูข้อห้าสิบเลยครับ dot vector นะครับนะหลักๆบางคนบอกว่าเอ้พี่แล้ว cross vector ไม่ออกเหรออ่ะพี่รู้บางคนในใจ cross vector เนี่ย ไม่ออกมากเท่ากับ dot แต่เขียนนิดนึง cross vector เนี่ยเราจะพูดถึงขนาดซะส่วนใหญ่ถ้าขนาดของ u cross กับ v เนี่ยจะเริ่มขนาดของ เวกเตอร์ u เวกเตอร์ v แล้วก็ sin theta เปลี่ยนจาก cos เป็น sin นั่นเองอันนี้เพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้จริงๆไม่ได้ออกบ่อยนะแต่ว่ากันไว้นิดนึงเพราะจริงๆแล้วการคูณเวกเตอร์เนี่ยถ้าเวกเตอร์คูณเวกเตอร์มันมีสองแบบคือ dot กับ cross ถ้า dot ผลลัพธ์ออกมาจะเป็นสเกลาร์ก็คือเป็นขนาดเลยไม่มีทิศทางแต่ถ้าเป็น cross เนี่ยมันจะได้ทั้งขนาดและทิศทางนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยต้องบอกว่าขนาดที่ได้มันเท่าไหร่อย่างเดียวถ้าทิศทางก็ต้องไปดูทิศทางมันอีกทีนะครับ อ่ะถ้าได้แล้วไปดูข้อห้าสิบครับ ดูข้อห้าสิบ โอเค ชืบ ใกล้ละใกล้ละ ถือว่าถ้าคนไหนมาได้ถึงขนาดนี้นะพี่ค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเรากลับไปทำตามที่พี่แนะนำนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะทำได้แล้วแหละนะที่เหลืออยู่ที่ใจละนะเพราะเนื้อหาเนี่ยเราได้เกือบหมดแล้วนะครับ ที่เหลือกลับไปฝึกอย่างเดียว ข้อห้าสิบครับโจทย์ให้มาอย่างนี้ ให้เวกเตอร์ u มาอ่าดูนะเวกเตอร์ u เราก็เขียนเลยเวกเตอร์ u เท่ากับ สอง ไอ ลบ ห้า เจ อ๋อ สอง ไอ ลบ ห้า เจ ก็เป็นสองกับลบห้าพี่เขียนอย่างนี้เลย เวกเตอร์ v ครับเวกเตอร์ v เท่ากับ i บวก สอง j อ๋อ i บวก สอง j ก็คือ หนึ่ง กับ สอง แล้วก็เวกเตอร์ w ไม่ได้ให้มาใช่ป่ะ พี่กำหนดเวกเตอร์ w ขึ้นมาก็ได้ นะครับ เท่ากับ x กับ y นะครับ บอกว่า u v u dot กับ w เท่ากับลบสิบเอ็ดอ่าเอา u w เท่ากับลบสิบเอ็ดสิ่งที่ทำก็คืออะไรครับ ก็เอาเวกเตอร์ u ครับ คือ สอง กับลบห้ามา dot กับเวกเตอร์ w ครับ w ก็คือ x กับ y แล้วเท่ากับลบสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นจากตัวนี้เราจะได้สมการออกมาก็คืออะไรครับ ก็คือการ dot เนี่ยมันก็คือเอาตัวตัวตำแหน่งเดียวกันคูณกันใช่ป่ะตำแหน่งเดียวกันคูณกัน ก็จะได้สองคูณ x ก็กลายเป็น สอง x ลบห้าคูณ y ก็เป็นลบ ห้า y ก็ใส่บวกกันมาเลย จะได้ออกมาเท่ากับลบสิบเอ็ดอันนี้คือสมการที่หนึ่งทำอย่างนี้เช่นเดียวกันครับ กับอันถัดมาครับเขาบอกว่าอะไรครับ v dot กับ w อ๋อ v dot กับ w พี่เอาลงมานิดนึงนะ v ก็คือ v dot กับ w ครับ w เท่ากับ แปด ครับ โอเค เพราะฉะนั้นจากตรงนี้จะได้ว่าเวกเตอร์ v ครับเวกเตอร์ v คือเดินไปนิดนึงคือ หนึ่ง กับ สอง w คือ w คือ x กับ y เพราะฉะนั้น หนึ่ง กับ สอง ครับ ก็ใส่ หนึ่ง กับ สอง แล้วก็ dot กับ x กับ y ฉะนั้นจากตัวนี้จะได้ค่ามาเท่ากับ แปด เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เราก็เอาตำแหน่งเดียวกันคูณกันก็คือ หนึ่ง คูณกับ x ก็จะได้ x สอง คูณกับ y ก็จะได้ สอง y จะได้ค่ามาเท่ากับ แปด อันนี้คือสมการที่ สอง สมการ หนึ่ง กับสมการ สอง สอง สมการ สอง ตัวแปร แก้ สอง สมการนี้หาค่า x กับ y ได้ ข้อนี้ถ้าจะหาค่าที่ง่ายกว่าคือหาค่า y ก่อน เพราะว่าสมการแรกมี สอง x สมการ สอง มี x เอา สอง คูณเข้าไปในสมการ สอง แล้วเอาไปลบออก สอง x จะตัดกันไป แล้วถึงจะหาค่า y ได้นะครับ ตัวนี้จะหาค่า y ได้มาเท่ากับ สาม แล้วพอได้ y สาม ก็แทนค่ากลับไปจะได้ x เท่ากับ สอง โอเคไหมตอนนี้สิ่งที่พี่ได้ครับ คือพี่ได้เวกเตอร์ w ครับ เท่ากับ x y x เป็น สอง y เป็น สาม ครับ พี่ได้เวกเตอร์ w แล้ว โจทย์ถามว่าถ้าให้เซตาเป็นมุมแหลมที่ทำกับเวกเตอร์ w กับ ห้า i บวก j อ๋อ เป็นมุมของเวกเตอร์ w กับ ห้า i บวก j กำลังจะบอกว่าถ้าเอา w นะ dot กับเวกเตอร์ ห้า i บวก j ก็คือ ห้า หนึ่ง จะเท่ากับขนาดของเวกเตอร์ w คูณกับขนาดของเวกเตอร์ ห้า i บวก j แล้วก็ cos เซตานั่นเอง นี่คือประโยคที่เขาบอก เพราะเขาบอกว่า w กับเวกเตอร์ ห้า i บวก j เนี่ยมันทำมุมกันเท่ากับเซตา ก็จะได้ว่าเอาเวกเตอร์ w เนี่ยมา dot กับ ห้า i บวก j นะครับจะเท่ากับ absolute w แล้วก็ absolute ของ ห้า i บวก j cos theta เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ยเราสามารถหา cos theta ได้เลย ถูกป่ะ เราก็จะได้ cos theta มาครับ จะเท่ากับอะไรครับ ก็เท่ากับ w w คือ สอง สาม dot กับ ห้า หนึ่ง แล้วเราก็ย้าย absolute w กับ absolute ห้า หนึ่งเนี่ยย้ายไปหารอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะได้มาเท่ากับ root ของ w คือ สอง สาม ก็ สองกำลังสองบวก สามกำลังสอง ห้า หนึ่ง ก็ root ของ ห้ากำลังสองบวก หนึ่งกำลังสอง อันนี้หาเองได้เลยถูกไหมคิดออกมาแล้ว ตัวเลขจะได้ออกมาเท่ากับ หนึ่งส่วน root สองนะสองคูณห้าได้สิบ สามคูณหนึ่งได้สามบวกกันได้สิบสามด้านบน ด้านล่างก็เดี๋ยวมันจะตัดกันได้เอง สุดท้ายจะได้ cos theta เท่ากับหนึ่งส่วน root สองแล้วจากตรงนี้เราก็จะได้ว่าถ้า cos theta เท่ากับหนึ่งส่วน root สองเนื่องจากโจทย์บอกมาว่าทำไมเขาต้องบอกมุมแหลม เออทำไมต้องบอกมุมแหลม cos theta จริงๆ ถ้าดูจากรูปนี้เนี่ยที่เขาต้องบอกว่ามุมแหลมเนี่ยเพราะว่าเพราะงี้ครับ เพราะเวลาเวกเตอร์เนี่ยมันทำมุมแหลมเนี่ยคือบางทีน้องจะสงสัยว่ามันใช้มุมไหนอ่ะมันใช้มุมเล็กหรือมุมใหญ่ มันมีมุมใหญ่ที่อ้อมมาด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงต้องกำหนดว่าเอามุมที่เป็นมุมแหลมนะเอามุมเล็กกว่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย cos theta นี้คือ cos เซตาหนึ่งส่วน root สองก็คือ cos สี่สิบห้าใช่ไหมก็คือ cos สี่สิบห้า องศา ฉะนั้นก็คือเซตากับสี่สิบห้า องศา แล้วก็โจทย์ถามค่า tan เซตาบวกกับ sin สองเซตาเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือ tan สี่สิบห้า ก็คือ หนึ่ง บวกกับ sin สองคูณสี่สิบห้า ก็คือ sin เก้าสิบ ก็คือ หนึ่งคำตอบก็คือ สองนั่นเอง ตอบ สอง นะครับ อันนี้คือแนวเวกเตอร์นะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือแผน B เลยนะครับ ถือว่าใช้ได้นะ อย่างล่าสุดตอนนี้เนี่ยสิ่งที่น้องจดไปนะครับก็คือจะมีแนวข้อสอบหลักๆของแผน A และแผน B นะครับ แผน B คือเอา สอง บทหลัง คือเมทริกกับเวกเตอร์มาแทนฟังก์ชันตรีโกณ แล้วก็เนื้อหาข้อทั้งหมดที่พี่ให้เราจดว่าข้อไหนที่ต้องไปดู อย่างน้อยสุด ห้าสิบ ข้อที่พี่เน้นเนี่ย ห้าสิบ ข้อเหล่านี้คือข้อที่เน้นๆที่เราต้องไปดูเลยนะครับ อันสุดท้ายครับ อันสุดท้าย อันนี้เสร็จเรียบร้อยยังเอ่ยมีใครไม่เสร็จบ้าง